สวัสดีค่ะ สาวๆจ๋าวันนี้นะคะ ทางร้านจะมาแนะนำนะคะ เป็นตัวนาโนริงนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น สามจุดห้า มิลนะจ๊ะ สวยมากเลยนะคะ เม็ดเรียงตัวกันสวยงามสีสวยมากไม่เปลี่ยนสีง่ายนะคะ สามารถใช้เข็มร้อยได้สองแบบนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาร้อยกันดูเลยจ้า รุ่นนี้นะคะ สามารถร้อยง่ายๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสาวๆ จะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการต่อผมนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ง่ายมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ร้อยกันยาวๆแบบนี้กันเลย ส่วนอีกรุ่นนะจ๊ะ ก็สามารถใช้ร้อยนะคะ ทีละสองเม็ดแบบนี้นะคะ เหมือนกิ๊บธรรมดาทั่วไปเลยจ้ะ สาวๆที่สนใจนะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ